เอาฮัลโหลครับผม โอ้ บรรยากาศร้อนๆครับ ร้อนขนาดนี้เดี๋ยวมาดักรอ อ่าลูกน้อง ทีมงานหน่อยครับผม เดี๋ยวเดินทางมาเดี๋ยวดักรอตรงนี้นะครับเอามาแล้ว โอ้ มากันสองคันเลยครับผม นี่ มามารอน้ำกินก่อน เอาน้ำกินก่อนน้ำกินก่อน ไปไปไป กินไรกินไร เอาน้ำอะไร ฮะ เป๊ปซี่เหรอ ไอเดี๋ยวฝากให้ ไอไออะไรไอโอไอกล้องอ่ะ ฝากให้ด้วยเด้อ อ่ะไปไปไป โอเคครับผม อากาศร้อนๆก็ เอาน้ำมาให้ทีมงานกันหน่อยครับผมเอาโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ มาดูทีมงานของเรา กันหน่อยครับผม โรงงานสิบสองไร่ครับผม งานถมที่ยกระดับนะครับ จันโอครับผมมาอยู่กับเรา เกือบเดือนแล้วครับ ให้ขับรถดำแทน เสี่ยนุ้ยเอ้าถอยมา สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับ กัน อีกคลิปครับผม อยู่กับทีมงาน รถดำรถแมคโครครับ วันนี้วิ่งกันสามคัน มี มีจานโอจานเดียว แล้วก็ไข่นอลูกเสียก้อย คันร็อกกี้ครับ วิ่งอยู่สามคัน วิ่งมาต่อท้ายกันเลย ต่อท้ายกันเลย ไอ้น้ำมันเครื่องเติม ฮะ เติมกี่ครั้งเลย สองรอบไปเหรอ ไป ต้องเช็คน้ำมันเครื่องบ่อยๆครับผม เฟืองท้ายใหม่ครับ คันเดก้า <laughs> ถอยมาเลยเว้ย แม่ไม่ขับ มานี่หันหน้าไม่ได้ออกนู่นเลย เอาหน้าไปเลย เออเอาหน้าไปนู่นเลย เอาหน้าเทียบชิดๆหน่อย เออ นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องถอยหลายรอบ ล็อกป่ะเนี่ย <laughs> แล้วทีมงานไปไหน
ไปวิ่งอยู่กับตาอู้ก่อน
เหรอแล้วไม่มาเลยเหรอ
มาครับ
มาวันไหน
อีกสองสามวัน
สองสามวันโอ้ <laughs> เอ้ยนายชื่ออะไรนะ
กล้องครับ
กล้องกล้องเออกล้อง กล้องน้องกล้อง จันกล้องครับ ฝีมือ อาจารย์จุกครับผม ลอกดินได้สวยมากครับ เนียนกิ๊กเลย อีซูซุร็อกกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ แปดสามเก้าสี่สี่สอง บุรีรัมย์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับผม อัดเต็มกล่องครับ ไป คันนี้เฟืองท้ายช้ามากเบา แปดสามแปดหรือเปล่านะ มาชิดๆหน่อยเออให้ตังง่ายหน่อย โอ้ คันนี้เป็นรถดำของเจแคทนะครับ ขับโดยพี่เดียว เดียวพี่เดียว มาดูหน้า เดียวหน่อยสิ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานไปไหน
วัดไปบ้านครับ
เจอเทศไหมเจอเทศเปล่า
เทศครับ <laughs> โดนนิดนึงครับ
<laughs> เออ ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
ฮะ
ยี่สิบสองเที่ยวครับ
ยี่สิบสองแล้วโอ้วันนี้น่าจะสามสิบมั้ง
ครับผม <laughs>
พอได้ไหม
หน้าครับหน้าครับ
อ๋อแอร์เย็นไหมนี่
ก็เย็นครับ
<laughs> จานเดียว เอาจานเดียวครับจานเดียว ครับเจ้าฮิโน่ สิงห์ไฮเทค ทีมงานเรามีแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ ร้อยเก้าห้าแรงๆ อากาศร้อนน่าดูเลย ไป ตัวนี้เฟืองเร็วครับผม แต่ว่าเครื่องนี่ ยังแรงอยู่ครับผม ขึ้นเนินขึ้นบ่อนี่สบายๆนะครับ ฝากทีมงาน ของเราไว้ด้วยครับผม กับรถขุด เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี หนึ่งสามห้า บี ครับ by China Machine ประเทศไทยจำกัดนะครับ ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับผม อ่าตอนนี้ ในโซนอีสานนี่น่าจะอยู่ที่โคราช นะครับ โคราช ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายนะครับ อ่ะก็ทีมงานเรา ทำงานกันไปนะครับอัปเดต คืบหน้าของทีมงานรถดำรถขุดนะครับ กับทางช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับติดตามคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ฝากฝากกันด้วยครับทีมงานของเรานะครับผม เอาสุดท้ายแล้วครับผม จานจุก ลงแมคโคร ไปจับระดับ ว่าคุณได้ระดับหรือเปล่านะ ต้องดูผลงานก่อนนะครับ เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ